สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ น้องเนมจะไปตั้งแคมป์
ไปข้างเคฟ
ไปกางเต็นท์
ไปทางเล็บ
ที่ไหนลูก เขาโปแคมปิ้ง
ขอปุงปิ้ง
โอเค โอ้โห อันนี้เราจะไปแคมปิ้งแค่คืนเดียวนะครับ ใช่ไหมเนี่ย เหมือนย้ายบ้านเลย <laughs> โอเค
ไม่ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
นมอร่อยไหม อร่อยครับ
อร่อยครับ
โอเค นี่ วันนี้ก็ตรงกับสงกรานต์พอดีนะครับ แล้วเราก็เจอ เห็นไหมลูกเขาจะไปเล่นน้ำกันนี่ลูกเห็นไหม เขาไปเล่นน้ำ
จะเล่นน้ำแล้ว
นี่ไง
อืม
จะเล่นน้ำแล้ว
ปึ๊บ โอ้โห ทำไม
ถึงเลยเหรอ
อืม ชึบ ชึบ อึดจึมอึดจึมอึดจึม
อืมอืม
อึดจึม อึดจึม
จุ่ม
อืม
จุ่ม
อืม
จุ่ม
คุณมาถึงแล้ว
อืม
โอเค
อืม ไม่มีแต่เราจริงเหรอ
มีแต่เราจริงเหรอเนี่ย
ไม่น่ากลัวไป
<laughs>
ก็ขายอะไรในน้ำเหรอ
น้ำเป็นเครื่องดื่ม
อืม คิดว่าคนอื่นยังไม่ถึง
น่าจะไหม
ไหนตรงไหน นี่ไงที่มีโต๊ะอะพ่อ จอดก่อนแล้วค่อยค่อยขี่ลงไป
No, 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 no.
โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ อ่า ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ กางเต็นท์ โอเค ตอนนี้เราก็ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ นี่ลงไปเล่นน้ำได้เลย แล้วก็ จะมีจุดพ่วงไฟนะครับ ตรงนี้ แล้วก็บริเวณลาน ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนู้น ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นเต็นท์ของทางลานนะครับ ที่มีให้เช่า ด้านนี้ก็จะเป็น ร้านขายน้ำนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าของ ลานซึ่งเป็นหลานของพี่เขาเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มา คาดว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ เรามาค่อนข้างที่จะเร็ว โอ้นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวนั่งแพมา นี่เลย อ่าเป่าห่วงยาง เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน เล่นน้ำไหมครับ
เล่น
โอ้เด็กหน้าแดงหมดแล้วร้อนนะลูก หืม เรื่องร้อนใช่ไหม แล้วก็นี่ครับ เอ่อ เสบียงของเรา โอ้โห ยังกับมาสัก
แม่อะไรอ่ะ
สี่ห้าคน
ไม่
Amazing!
นะอ่ะมา มา เดี๋ยวให้ป้าไปเปลี่ยนผ้า
ไหนเปลี่ยนผ้าอย่างนั้นเล่นชุดนี้เลยเหรอ
อืมเล่นชุดนี้แหละ เสื้อไม่ได้เอามาเสื้อยืด
น้องเล่นชุดนี้เลยเหรอลูก ไปเล่นน้ำใช่ไหม
ไปเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ
โอเค ไป
เอาโต๊ะไหม
ฮะ
เอาโต๊ะกับเก้าอี้ไหม
ไม่เอาอ่ะ ไป ไป กลับมา
น้อยเอาหลงตามาเก็บไปเรียบร้อย
นี่ก็เป็น พี่ๆเจ้าของร้านนะครับ เขาก็มา เอ่อ นั่งสังสรรค์ดื่มกินกันนิดนึงนะครับ วันนี้มันวันสงกรานต์ น้องเนม น้องเนม <laughs> ง่วงแหละดูออก ง่วงใช่ไหม ฮะ ฮะ แพก็พานักท่องเที่ยวล่องไปจนถึงปลายทางแล้วนะครับ ก็ ใช้เป็นตัวเครื่องดัน กลับขึ้นไปที่ฝั่งต้นน้ำ อีกที แล้วก็ เด็กกลัวเสียงดัง เด็กกลัวเสียงดังอะลูก ตอนนี้ก็เล่นน้ำจน จุใจแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดู
ใช่ลูกไม่ได้ใส่กางเกงจะเข้า
ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็ ห้องน้ำไม่มีหลังคา ใช่ที่พี่เขาบอกไง พี่เขาบอกว่าห้องน้ำเขาคือแบบใครมาก็คือชอบ เฮ้
มีเรือด้วย เดี๋ยว
ชุบ
อาบอยู่นี่ใช่ไหม
โอ้โห สุดยอด เราจะรอดไหมเนี่ย ทำไมมันมืดอย่างนี้อ่ะ อยู่บนหัวด้วยนะ เออ โอเค อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย สบายไหมลูก สบายไหม
สบาย
สบาย โอเค นี่คือที่นอนของเราคืนนี้ แต่ว่าก็นี่แหละครับ กังวลกับเรื่องฝนนะ ไม่รู้ว่า flysheet ของเราอันนี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่า น้องเนม น้องเนม นี่ โอเค น้องเนม ฝนตกเลยลูก
เรามาเจอฝนทุกที
เจอฝนทุกทีเลย นี่
ไม่มีที่จะไม่โดนฝน
ตกแล้ว มาแล้ว อยู่แต่บนหัวเราด้วยนะ ที่อื่นคือเขาสว่างโล่งเลยนะ แล้วก็อยู่บนอยู่บนหัวเราอย่างเดียวเลยอะ แต่ว่าพี่ๆเขาก็ยังสู้นะครับ <laughs>
ไม่ไหวจะเคลียร์
ทุกครั้งเลยนะ
ไม่มีที่จะไม่โดนฝน
เออ
เออ
ตอนนี้ก็ทั้งลมทั้งฝนนะครับ น้องเนมหลับไปแล้วรอบนึง
อ๋อทำไมแม่ต้องอุ้ม แม่เปียกอ่ะ
แล้วก็ตื่น
เดินเอง
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ อ้าว แล้วทำไมต้องให้แม่อุ้มอ่ะลูก
โอ้
หื
ย
เอาไปเดินไป
มันเช้าตกอีกแล้ว
นี่นะ flysheet ของเราเอาอยู่นะ แต่ถ้าหนักกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่า อ่า นี่บรรยากาศครับ
เนี่ย เดินเอง อ่ะเดินเองวิ่งเองเลย เห็นไหมทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าวิ่งเองเลย โอ้ยเออเอาไป ว้าวิ่งเองเลยไปฝนตกไป
ไม่โดนเอง
เอาไม่เดินเองได้ไงแม่นะ
ไม่เดินเอง ครับบรรยากาศลานนะครับ นี่
มันขึ้นไปรอดแล้วเนี่ย
เขาโปแคมปิ้งนะครับ นี่บรรยากาศลานกว้างๆ ฟึบ นี่ฮะกว้างไหมลูก
ได้เลยเห็นไหมอ่ะ
กว้างไหม กว้างไหม กว้างใหญ่มากเลย โอ้ แล้วก็ภูเขาตรงนี้ โอ้ เมื่อกี้ไม่เห็น
ลมแรง
ลมแรงมากเลย เมื่อกี้ตอนบินโดรนไม่เห็น ไม่เห็นภูเขาไอ้ลูกนี้อ่ะ เออ มีเต็นท์ด้วย น้องเนม อ่ะไปน้องเนมเดินไปดูเต็นท์ อ่ะน้องเนม present หน่อย
สบายไหม
เรายังไม่ได้ถามพี่เขาเลยว่าถ้าแบบ ไม่ได้เอาเต็นท์มาแล้วก็มาพักอย่างเงี้ยไม่รู้กี่บาท
อืม
แต่น่าจะไม่กี่บาทหรอกมั้ง เพราะว่าของเราก็แค่คนละร้อยห้าสิบ
ตะกี้
อืม
อืม
คนละร้อยห้าสิบบาทเสียค่าเต็นท์ไปเสียเสียค่าสถานที่ไป
น้องอย่าไปเหยียบไฟนะลูกแตกนะ
สามร้อยบาท
อย่าไปเหยียบไฟนะแตกนะแตกนะ
โอเค ก็เมื่อกี้นะครับเจ้าของลาน เจ้าของลานมาบอกว่าถ้าฝนตกหนักนะครับ เราก็สามารถที่จะมูฟไปตรง เอ่อเต็นท์ของทางแคมป์ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นะครับ เพราะว่าเขา นี่ เขาเอ็นดูไอหมาตัวนี้นี่ไอหมาน้อยตัวนี้นี่ เขาบอกว่าเออถ้าเกิดฝนตกหนักอะตรงเนี้ยน้ำมันจะไหลลงมานะครับ เราก็เลยโอเคเดินไปดูแล้วครับเมื่อกี้ก็ ก็ อ่าก็โอเค แต่ว่า เราก็ยังอยากที่จะนอนตรงนี้อยู่ เดี๋ยวถ้ามันตกหนักแบบ หนักจริงๆ เราก็ค่อยมูฟกัน โอเคไหมน้องเนม โอเคไหม
ให้น้องร้องทำไมตะกี้
ก็เมื่อคืนนะครับ ฟ้าร้องแล้วก็มีลม จากจุดที่เรานอนตรงนู้นก็ เอ่อขอ พี่เขาย้ายมาตรงหลังนี้แทนนะครับ น้องป้าบอกว่าไปอยู่ตรงนู้นลูกมดไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ่ะนู่นๆไปไปอยู่กับแม่ตรงนู้นไปไปเร็ว ไปเร็ว
โอเคเอาที่มานี่ มดลุกแล้ว
เพราะว่า พี่เขา พี่เขาบอกว่าถ้าฝนตกหนักตรงนั้นน้ำมันจะไหลลงไปพอดี เขาก็เลยให้เรามาอยู่นี่ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเขาบอกว่าให้มาอยู่ตรงนี้น้องเนม เออไปเลยมดกัดเลย มดกัดเลย เดี๋ยวเราจะพามาดู ห้องนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้มีที่นอนเป่าลม มีเป็นพัดลม นี่นะครับ ประมาณนี้
อย่าเดินเลยนะมดลูก
เอาเร็วทำอาหารเช้า
เดี๋ยวไปยักข้าวก่อน
หมอกหมอกหมอก ไปดูหมอกก่อน อย่าไปที่หญ้ามีมดนะมดเยอะนะ หืม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง น้องเนม สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
เนี่ยป้าเต็นท์โซนเนี้ยแต่ว่า
สวัสดีครับ